สวัสดีค่ะ ออยค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว ซัมมิท ฮอนด้า ยูสคาร์ สาขาพัฒนาการค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เล็กครับ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้วนะครับ สมิทฮอนด้ายูทคาสาขาพัฒนาการนะครับ
วันนี้ออยกับเล็กนะคะ มีแคมเปญดีๆนะคะ ในงาน Bangkok Used Car 2021 มานำเสนอค่ะ สำหรับวันนี้เรามีเจ้า
ครับ
HRV ทั้ง2คันมานำเสนอนะคะ รถเราสวยมากๆเลยค่ะ
ครับ เป็น new model เลยนะครับปี
ค่ะ
2020 นะครับ มาพร้อม Apple CarPlay แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ
เลขไมล์นะคะ น้อยมากๆเลย
น้อยมากครับหลัก
รถพวกนี้นะคะ เป็นรถผู้บริหารนะคะ ไมล์น้อย เลขไมล์หลักพันโลนะคะน้องเล็ก
หลัก 1,000 โลนะครับแคมเปญนะครับสำหรับในงานนะครับ
ค่ะ
Bangkok Used Car 2021 นะครับ ก็มี 1 เลยนะครับ No Down นะครับ ก็คือฟรีดาวน์นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.29% นะครับ ลูกค้าครับ แล้วก็ขับฟรี 2 เดือนนะครับ ลูกค้า มีฟรีล้างตู้แอร์อบโอโซนให้นะครับ 1 ใบนะครับ มูลค่า 2,000 บาทนะครับ ลูกค้าครับ
ค่ะ แคมเปญดีๆนะดีๆเนี่ยนะคะ เราจะได้ทั้งหมดเลยนะคะ ในงานนะคะ ลูกค้าเลือกรับได้เลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราพาชมรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ
ครับ
ว่าทั้งสองคันนี้มีความสวยและโดดเด่นกันยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ
ครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหา Honda HR-V นะครับสภาพป้ายแดงนะครับลูกค้าครับเล็กแนะนำเลยนะครับ สภาพสวยมากนะครับลูกค้าครับหรือ ลูกค้าเข้ามาชมรถได้นะครับ อยู่ที่โชว์รูมหรือที่งาน Bangkok Used Car 2021 นะครับงานเริ่มวันที่ 24 มีนานี้นะครับถึงวันที่ 4 เมษายนนี้ครับลูกค้าหรือลูกค้าท่านใดนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับตามเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะครับ มีที่ปรึกษาการขายคอยตอบ คำถามตลอดเลยนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับ
ค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ออยกับเล็กนะคะขอจบการนำเสนอรถคันสวยไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นี่ ครับ สวัสดีครับ